โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่ แล้ววันนี้นะครับก็จะมาทำความรู้จักกับแฟนสาวหรือ girlfriend นะครับ คือเมื่อวานครับ <laughs> ฝนตกหนักไฟดับเราไม่ได้ลงคลิปแต่ช่างมันเถอะครับ เพราะผมเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังวุ่นๆอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ย ผมก็ มา <laughs> ไม่รู้ท่าไหนครับ ไป search เจอแบบประวัติตัวละครในเกม Friday Night Funkin' ครับ ไม่คิดว่าเกมนี้ก็จะมีประวัติตัวละครกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็เลยเข้าไปดู โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ภาษาไทยไม่มี <laughs> ทำไงได้อะก็แปลสดสิครับ ผมก็เลยต้องถือจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยที่จะได้เคาะสนิมภาษาอังกฤษซะหน่อย <laughs> ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยครับ แล้วก็เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ประวัติของแฟนสาว girlfriend นะครับ ประวัติคร่าวๆของเธอก็คือ เป็นลูกของ Daddy Dearest กับ The Mom ครับ แล้วจะเห็นเธอเนี่ย เด่นมากในการนั่งบนลำโพง อันใหญ่ยักษ์ตลอดทั้งเกม แล้วก็เราได้ยินเสียงของเธอเนี่ย ในตอนแค่ในโหมด Tutorial เท่านั้นครับ แล้วก็ไปดูกันเลย
Left, right, left,
โอเค
right.
แฟนสาวของเราเกิดในปี 2001 นะครับ อายุตามที่เขาอ้างอิงในเว็บก็คืออายุ 19 ครับ ลักษณะเด่นของเธอก็คือผมแดง ตาดำ ส้นสูงสีแดง ชุดสีแดง คล้ายๆกับเดอะมัมครับ แต่ว่าน่ารักกว่า แต่ที่น่าสนใจคือ <laughs> เขาเขียนเป็นเผ่ามนุษย์ครับ แต่ว่า รู้สึกว่าเมื่อวานก่อนที่ไฟจะดับอะครับทุกคน ตรงหน้าสปีชีส์ที่เขาเขียนว่าเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ มันมี question mark อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับ รู้สึกว่าวันนี้เขาออกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาจะเก็บหรือว่า มีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า โอเค ต่อมาเรามาดู Easter egg ของแฟนสาวกันครับ ทั้ง 3 อย่างที่เขาอธิบายมานะครับ อย่างแรกก็คือ เขาบอกว่าเธอชอบ Cherry the Pepper ครับ Cherry the Pepper ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เห็นในพันทิปเขาบอกว่าเหมือนกับเชอรี่โคล่า <laughs> ผมก็ไม่เคยดื่มเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อารมณ์ประมาณว่าแบบแฟนต้ารสเชอรี่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เอ๊ะแต่แฟนต้าเรามีรสเชอรี่หรือเปล่านะ <laughs> อันที่ 2 ความลับอย่างที่ 2 ก็คือ เวลาที่เรากด combo อย่างมันๆในตอนที่กำลังที่ มือมันขึ้นนะทุกคน แล้วก็จะมีจังหวะที่บางครั้งเรากดพลาดใช่ไหม ตอนนั้นนะครับที่เรากด combo พลาดเนี่ย จะมีช่วงแวบหนึ่งครับที่แฟนสาวเราร้องไห้ครับ <laughs> แวบเดียวจริงๆ แล้วก็ไปดูกันเลย โอเค ต่อมาความลับอย่างสุดท้ายครับ แฟนสาวเรากลัว ฟ้าร้องครับ ในด่านที่เราสู้กับ แรปสู้กับคู่หูดูโอเนี่ย จะมีฉากหนึ่งที่ จะมีพื้นหลังจะมีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงครับ ในตอนนั้นแวบเดียวเท่านั้นแหละ ที่แฟนเราจะทำต้ากลัวครับหวาดกลัวแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ กับประวัติและความลับของแฟนสาวในเกม Friday Night Funkin' ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย